สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Jume Awesome แล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ เราก็มาเล่นเกมงูกันเช่นเคย อะไรมาเสนอเราคะ offer อะไรเอ่ยโครงกระดูกต้องเข้าไปดูหน่อย โอ้โห ตั้ง สามพัน แต่ที่น่าสนใจนะมีหลายสีมากเลยชมพูม่วง โอ้โห เหลือง ดำ โอ้ย ชอบค่ะ แต่ว่า สามพัน นะคะ ตังค์ไม่พอ อ่าเรามาดูกูสมบัติเรามีอะไรบ้างคะ ปิ้ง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 โอ้โห ซุปเปอร์ดูด อ่าไปต่อเลย open นะคะ กูสมบัติค่ะ วิญญาณพูดน้อยค่ะ ไม่เอาค่ะ สตาร์ทไปเลยจ้าอ่าโรเพเลย ไม่รีรอไม่เสียเวลาแล้วนะจ๊ะ ดึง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 โอ้ เป็นอ่า background เป็น snow นะจ๊ะอ๊อปอืมเกมงูนะคะ Snake rivals ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเล่นนะคะ ก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะคะ ชื่อก็ง่ายๆเนี่ยค่ะ Snake rivals จัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยพี่โจม ของรางวัลนะคะ เรารักแฟนคลับเราเราก็จะมีแจกนะคะ แต่ว่าจะแจกในช่วง หนึ่งพัน subscribe ค่ะ ดื้อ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 ก็ไม่มากไม่มายนะคะ ร่วมสนุกกันนะคะ ก็ดีกว่าแบบเออเนาะกงกงเกมเกม ปื๊ดป๊าดบอกบอกแล้วว่าเธอจะต้องตายอ้าวตายตายตายพี่จุมโอ้ พี่หมีค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลยเอาละค่ะเกมนี้เราก็โอ้นายก็ตายเหมือนกันเหรอ โอเคนะคะ เกมนี้เราก็บ๊ายบายไปก่อนนะ รักเพื่อนๆทุกคนเลยขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะหนึ่ง subscribe ของคุณ โอ้โหภูมิใจมากเลย บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ